สวัสดีครับ ผมพี่วิคนฝั่งทวยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางไปสุวรรณภูมินะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยากจะไปสุวรรณภูมินะครับ เดินทางไปต่างประเทศหรือเดินทางไปในประเทศนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางต่างประเทศนะครับ ก็เข้าช่องผู้โดยสารขาออกนะครับ2ช่องซ้ายนะครับ เลนที่ขับมาก็จะมุ่งสู่ชั้น 2 ของอาคารผู้โดยสารขาออกนะครับ ซึ่งชั้นล่างก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับสำหรับ2เลนทางด้านซ้ายนะฮะจะเป็นรถส่วนบุคคลรถบัส และก็รถลีมูซีนนะครับ ส่วนเลนขวาก็จะเป็นเลนของแท็กซี่ และก็รถสาธารณะนะครับ เมื่อเข้ามาชานชาลาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีช่องของป้ายสายการบินนะครับ ไล่เรียงกันไปนะครับ สายการบินต่างๆสำหรับช่องทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นป้ายสัญลักษณ์แถบเหลืองขาวนะครับให้จอดได้ชั่วคราวนะครับ เมื่อส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับ ก็จะวนออกทางด้านขวานะครับสำหรับวันที่ผมมาส่งผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ปริมาณรถก็จะไม่มากนะครับ วิ่งกันสบายๆนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีเลนทางซ้ายแล้วก็จะมีเลนทางขวาแท็กซี่สาธารณะนะครับ ผมจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับสำหรับถ้าจะย้อนกลับไปทางชลบุรีก็2เลนขวานะครับ จะกลับไปทางชลบุรีได้นะครับ ก็ฝากประสบการณ์มายังพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ใครมีรถส่วนตัวรถส่วนบุคคลนะฮะจะมาส่งญาติพี่น้องไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็จะมีจุดให้ส่งได้นะครับ แล้วก็มีเส้นทางวนกลับได้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับบางท่านที่ไม่เคยมาส่งญาติหรือส่งเพื่อนที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ท้ายสุดนี้ผมขอฝากช่องผมนะครับ ช่อง YouTube พี่วิคนฝั่งทวยนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ